อีนา
มีอะไร
อีนาทำอะไรให้แม่กินหน่อยสิ
พี่นาทำให้หนูด้วยไม่
ไปทำอะไรให้แม่กินหน่อยสิ
แล้วแม่ทำให้หนูด้วย
ไปทำอะไรให้แม่กินหน่อยสิ
ไม่ แล้วแม่ทำให้พี่นาส่วนของน้องตู่ไม่
ก็แม่ไม่อยากทำอ่ะ
แล้วแม่
ก็แม่ไม่อยากทำอ่ะ
ส่วนของน้องตู่เดี๋ยวกินเยอะๆนะจ๊ะน้องตู่มาแล้วค่ะกินเยอะๆนะจ๊ะน้องตู่ หนูได้กินแล้วกินเยอะๆนะจ๊ะน้องตู่ได้กินแล้วอันนี้ข้าวปุ๊กของคุณแม่ค่ะ
หนูขอบคุณ ขอบคุณ
หนูได้กินแล้วอันนี้ข้าวปุ๊กของคุณแม่ค่ะ
มึงทำเองเหรอ ขอบมึงทำเองเหรอ
เปล่าหนูแม่มาจากร้านปลาปลาดีมากค่ะพี่นาแล้วของหนูล่ะมาดีมากค่ะพี่นาแล้วของหนูแม่ของน้องตู่นี่ดีมากค่ะพี่นาแล้วของหนู
อร่อยจังมึงทำเองเหรอ หนู อีนาทำไมข้าวปุ๊กสีไม่เหมือนกัน
ของมีสองแบบนี้แม่แบบดั้งเดิมมีข้าวขาวข้าวเจ้าแบบสองแบบนี้แม่แบบดั้งเดิมมีข้าวขาวข้าวเจ้าแบบสมุนไพรก็มีสองแบบนี้แม่แบบดั้งเดิมมีข้าวขาวข้าวเจ้าของแบบสมุนไพรมีอันส่วนอันใบเตยแกงน้ำปลาของน้องตู่
อีนาทำไมข้าวปุ๊กสีไม่เหมือนกัน อีนาทำไมอ๋อสีไม่เหมือนกัน อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค
ค่ะ ส่วนกินเลยจ้าน้องตู่ของน้องตู่ค่ะกินเลยจ้าน้องตู่
พี่นาทำไมมันเค็มจัง
ก็กินเลยจ้าน้องตู่
พี่นาทำไมมันเค็มจังพี่นาจำไว้นะว่าพี่นาทำอะไรไว้กับหนู
ก็กูแกล้งมึงไง ไม่จำค่ะก็กูแกล้งมึงไงไม่จำค่ะ
พี่นาจำไว้นะว่าพี่นาทำอะไรไว้กับหนู พี่นาจำไว้นะว่าพี่นาทำอะไรไว้กับหนู
ไม่จำค่ะ
อีนา
แม่มีอะไร
ไปทำอะไรให้แม่กินหน่อยสิ
พี่นาทำให้หนูด้วยไม่ แล้วแม่ทำไมไม่ทำเองล่ะ
ก็แม่ไม่อยากทำอ่ะ
เออ ส่วนของน้องตู่เดี๋ยวพี่ทำให้ด้วยดีกว่าเย้ขอบคุณค่ะจ้ะ กินเยอะๆนะจ๊ะน้องตู่มาแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเย้หนูได้กินแล้วอันนี้ข้าวปุ๊กของคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณ อร่อยจังมึงทำเองเหรอ
เปล่าหนูสั่งมาจากร้านปลาปลาข้าวปุ๊กแม่และที่สำคัญนะแม่เขาแพ็คมาดีมากค่ะพี่นาแล้วของหนูล่ะของน้องตู่อยู่นี่จ้า อย่ารีบจ้า ค่ะ
อีนาทำไมข้าวปุ๊กสีไม่เหมือนกัน
ก็มันมีสองแบบนี้แม่แบบดั้งเดิมมีข้าวขาวกับข้าวก่ำแบบสมุนไพรมีอัญชันกับใบเตย
อ๋อโอเค
ค่ะส่วนอันนี้แกงน้ำปลาของน้องตู่ค่ะขอบคุณค่ะ น่ากินมากเลยพี่นากินเลยจ้าน้องตู่ พี่นาทำไมมันเค็มจังก็กูแกล้งมึงไง พี่นาจำไว้นะว่าพี่นาทำอะไรไว้กับหนูไม่จำค่ะ
อีนา
แม่มีอะไร
ไปทำอะไรให้แม่กินหน่อยสิ
พี่นาทำให้หนูด้วยไม่ แล้วแม่ทำไมไม่ทำเองล่ะ
ก็แม่ไม่อยากทำอ่ะ
เออ ส่วนของน้องตู่เดี๋ยวพี่ทำให้ด้วยดีกว่าเย้ขอบคุณค่ะจ้ะ กินเยอะๆนะจ๊ะน้องตู่มาแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเย้หนูได้กินแล้วอันนี้ข้าวปุ๊กของคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณ อร่อยจัง มึงทำเองเหรอ
เปล่าหนูสั่งมาจากร้านปาปาข้าวปุ๊กแม่และที่สำคัญนะแม่เขาแพ็คมาดีมากค่ะพี่นาแล้วของหนูล่ะของน้องตู่อยู่นี่จ้า อย่ารีบจ้า ค่ะ
อีนาทำไมข้าวปุ๊กสีไม่เหมือนกัน
ก็มันมีสองแบบไงแม่แบบดั้งเดิมมีข้าวขาวกับข้าวก่ำแบบสมุนไพรมีอัญชันกับใบเตย
อ๋อ โอเค
ค่ะส่วนอันนี้แกงน้ำปลาของน้องตู่ค่ะขอบคุณค่ะ น่ากินมากเลยพี่นากินเลยจ้าน้องตู่ อ๋อ พี่นาทำไมมันเค็มจังก็กูแกล้งมึงไง พี่นาจำไว้นะว่าพี่นาทำอะไรไว้กับหนูไม่จำค่ะเด้อ